การอาบน้ำมนต์โสรสฉันทำตามรูปแบบโบราณโบราณตามตำราและครูบาอาจารย์สายโสรสทุกพระองค์ได้อัญเชิญมาทำน้ำมนต์ผ่านตะกรุดที่มี3ดอกในโลกเขาเรียกตะกรุดโสรสมงคลแก่นเงินที่ใช้ทำน้ำมนต์ในวันนี้จะมีขวานคว้าที่เคยเล่าให้ฟังและสำคัญก็คือคดประหลอดที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวผานไถเนี่ยคือแม้กระทั่งธรณีเนี่ยยังกลับได้เอามาเป็นเคสในการพลิกดวงกลับชะตากลับร้ายกลายเป็นดีใครดีแล้วกลับให้ดีขึ้นไปอีกด้วยความเป็นมงคลก็เอาของศักดิ์สิทธิ์เนี้ยมาประกอบเพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์แต่มันมีเคล็ดอยู่ที่ว่าน้ำมนต์เนี่ยต้องผ่านตัวยันผ่านอักขระผ่านเลขยันจึงจะตามตำราโบราณเพื่อเอาน้ำจากยันเนี่ยลงไปให้ต้องที่ศีรษะเราจะได้เป็นมงคลอาบน้ำมนต์ไปเนี่ยมีวิธีทำให้น้ำมนต์นี้ขลังขึ้นคือหนึ่งโยมต้องหมั่นทำบุญสุนทานหมั่นไหว้พระสวดมนต์อันนี้คือก็จะดี 100% เราไปเสริมตัวเราด้วยการไหว้พระสวดมนต์การอาบน้ำมนต์โสรสเนี่ยเราจะมีทุกวันที่16เพราะว่าเลข16เนี่ยเป็นเลขประจำยันโสรสถ้าหากแม้นว่าท่านมีความศรัทธาสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันจะใสบริสุทธิ์เหมือนแก้วมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาโยมได้ 100% และเน้นย้ำว่าไม่มีการเรียกเก็บพานครูใดๆทั้งสิ้นแล้วแต่ญาติโยมจะทำบุญการอาบน้ำมนต์โสรสในครั้งหน้าก็จะเป็นวันที่16กรกฎาคมเวลาบ่ายโมงเรามาเจอกันอาสมฤาษีเณร